สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านนะครับ เช้าวันที่1นะครับ เดือน มกราคม 2567 นะครับทีนี้ วันนี้ก็ยังมี สินค้าให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ ยังเปิดตามปกตินะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สนใจตัวไหนนะครับ สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับ พอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ สนใจ โทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ 095-224-6497 และก็ 087-421-7464 นะครับ ก็ มี 2 เบอร์นะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นสินค้าใหม่นะครับ สินค้ามือสองก็พอมีให้ท่านได้เลือกอยู่ด้วยครับเด้อ นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ 095-224-6497 นะครับ นะครับก็สินค้าใหม่นะครับ มือหนึ่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับเทอร์โบ BB นะครับ มีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ สอบถามมาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับ เป็นตู้เทอร์โบของช่างน็อตแล้วก็เป็นแบรนด์ร้านนะครับ PM นะครับ ก็ยังพอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบทรงคางหมูแบบนี้ เป็นเสียงรวมนะครับ กลางแหลมนะครับ พอมีให้ท่านได้ รับอยู่นะครับ หรือว่าเป็น F Horn มือสองนะครับ มีอยู่4ใบนะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นตู้วาเทคนะครับ 21 นิ้วนะครับ 21 นิ้ว 18 นิ้วนะครับ ก็พอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ วันใหม่นะครับ เป็นปีใหม่นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับเช้าวันที่1นะครับ เดือน มกราคม 2567 นะครับผม สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ